ตลาดหุ้นไทยกำลังจะคึกคักอีกครั้ง เพราะว่าล่าสุดตลาดหลักทรัพย์เตรียมจัดงานใหญ่ Thailand Focus สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ ที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพ นี่คืองานรถโชว์ระดับโลกที่รวบรวมเอา เจ็ดสิบหก บริษัทจดทะเบียนไทยมาเจอนักลงทุนสถาบันจากทั่วโลก ปีนี้เขาจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเก้า แล้วค่ะ ภายใต้ธีมที่มีชื่อว่า BeyondTheChallenges เพื่อโชว์ศักยภาพเศรษฐกิจไทยแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ ประเด็นเด่นในงานก็จะครอบคลุมมาตั้งแต่นโยบายภาครัฐเพื่อดันเศรษฐกิจ การฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวไทยสู่ความยั่งยืน ดันเทรนด์สุขภาพแล้วก็การแพทย์ให้เป็น New S Curve รวมไปถึงโอกาสในธุรกิจ Virtual Bank ด้วย ความเห็นจากคุณณัฐพลคำถาเครือ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ยนต้า มองว่าหลังจากที่จบงานนี้ไปแล้วก็มีโอกาสที่จะเห็นดัชนีหุ้นไทยแตะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จุด เพราะว่า FundFlow ต่างชาติจะไหลเข้า โดยเฉพาะในหุ้นที่เข้าร่วมให้ข้อมูลในงานวันแรก ยกตัวอย่างเช่นกลุ่ม ซี พี ค่ะ เค ที บี แบม มิ้น การบินไทย บี ดี เอ็ม เอส เอส ซี บี แล้วก็เก๊า อีกหนึ่งความเห็นจากคุณมงคลพ่วงเพตรา รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากทางดาโอประเทศไทย ก็เสริมมาค่ะว่า หากการเมืองไทยไม่สะดุด FundFlow ต่างชาติมาแน่ โดยหุ้นเป้าหมายที่น่าสนใจของนักลงทุนต่างชาตินั่นก็คือ เอส ซี ซี Gulf Advance แล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส ข้อมูลที่น่าสนใจเลยก็คือจากสถิติย้อนหลังที่ผ่านมาค่ะ หุ้นที่เข้าร่วมงานวันแรกมักจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกทั้งก่อนแล้วก็ระหว่างที่จัดงาน งานนี้ก็เลยถูกจับตามองเป็นพิเศษ พี่ๆนักลงทุนที่ไม่อยากพลาดพบปะพูดคุยกับผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนเจ้าใหญ่เจ้าดัง ก็มาเจอกันได้ในงาน Thailand Focus สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า สิงหานี้ที่ Grand Hyatt เอราวัณนะคะ